เลยจีบว่าป้าเขาเล็ก เล็กมาก ดินมองเห็นหัวตัวเล็กจนกลายเป็นไดโนเสาร์ยักษ์ตัวยักษ์เลย เอ้ย นี่วันนี้นี่อันนี้อะไรอ่ะ
ยาน Bubble Clean กับเครื่อง Bubble X
ยาพวกครีมอันนี้นะแข็งแรงและทนทานมากเหมือนลูกจากกระสุนเลย
วันนี้เป็นเวร
วันนี้เป็นมวยทำความสะอาดของบ้านเนี่ยตามที่ตกลงกับแม่ไว้เช็ดหมดเลยแต่ นี่ป้ามองไปมองมา ห้องสะอาด อันนี้ในสีอะไรอ่ะ
สีเหลือง อ่ะเล่าต่อสิ
นี่ ก็บอกว่า ในขณะที่บ้าน แปรงฟันใน ขณะที่ปั้นแปรงฟันอยู่นะป้าก็ถึงพระเทพที่มาเทพที่โรงเรียน
เพศว่าอะไรลูก
เพราะว่าร่างกายเรามันไม่ดีร่างกายเราเต็มไปด้วยขี้หรือว่าขี้ฟันหรือว่าขี้มูกหรือว่าขี้ หรือว่าขี้หูหรือว่าขี้ไข่
หรือว่าขี้ตา
หรือว่าขี้ตา
แล้วอึแล้วก็ฉี่ด้วยใช่ป่ะ
ปะไปจุดไป แล้วก็ แต่ที่อาการทันที เรียกผู้ชม01 001ให้หน่อยนะ007ก็เรียงกันตัว แล้วก็ไปเองกับเรื่องไก่ป้าน่ะเป็นเบปกติ07เราก็เข้าไปทางปากแล้วก็ ลงมาคอหอยหลอดอาหาร แล้วไปเพาะอาหารแล้วไปตรงนี้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็ไปกินลำไส้เล็ก เล็กลงก้นก่อนที่อึกก็ออกจากร่างกาย นี่007เห็นของสีที่มีสีเหลือง 01น้องใหม่ขณะที่มี พังตัวอยู่ในอึ นี่เชื้อโรคมันชอบกินอึป่ะ
ชอบ
ก็ สวิจิวให้เห็นของสีที่มีสีเหลือง วันนี้อึเป็นสีเหลือง กลิ่นไม่แรงเนี่ยสบายใจจัง อ่านหนังสือจริงๆเลย
แล้วไงต่อ อัศวินจิ๋วทำยังไง
อัศวินเจียวเลยก็เลย อาจจะรู้สึกปกติแต่ไม่มีที่มีฝนกำลังตกหนัก ก็เลย
อืม
นำฝุ่นเหล่านี้ต้องย่อยอาหารที่ส่งมาจากปาก
อืม
แต่เนี้ยไม่มีอาหารเลย
อืมเขาปั้นไม่ได้กินข้าวใช่ปะ
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วไงต่อดูสิ อะไรอ่ะ ไปหาหมอไงปั้นไปหาหมอเป็นลม
เนี่ย
ไหนดูสิปั้นนั่งซ่วมแล้วก็ตดออกมาใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวจำไม่ได้แล้วเหรอ
จำไม่ได้
แล้วไงต่อล่ะอ่ะเล่าต่อสิ
แล้ว ก็
ปั้นก็เป็นลมในห้องน้ำใช่ป่ะ
แล้วส่วน ก็ไปที่ปลายหมูก็แล้วก็เห็น ก็เห็น เอ๊ะทำไมวันนี้ เป็นสีดำแล้วก็เลวนะก็เลยปลาก็กลับมาที่ปลายหมูอีกครั้งหนึ่ง
เหม็นด้วย
อี เหม็น เหม็นก็ เข้ามาดื่มยามาโบ เอ็กซ์เลย
อืม
ก็ให้ ดื่มน้ำอุ่น2 แก้ว ให้ ปั้นดื่มน้ำอุ่น2 แก้ว
หลังจากตื่นนอนตอนเช้าใช่ป่ะ
แล้วส่งก็ไปนะ เอ๊ะเขาก็ไม่หา ตัวแบบไม่เห็นนะ มันอยู่ไหนกันนี่เอ๊ะ นี่เราต้องกลับไปที่ปลายอุโมงค์แล้วโน่นนี่อุ้ยเหม็น เอ๊ะแต่ว่าเขาก็เอ๊ะแต่ว่า ปลายอุโมงค์มันมี แบบแถมมันยังเป็นสีเหลืองทองด้วย
อืม
ว้าย
แล้วเหม็นไหม
มัน เหม็น เหม็น ไม่เหม็น
อืม ไม่เหม็นเลยเพราะกินน้ำอุ่นใช่ป่ะ
นี่ เอ๊ะนั่นตัวสกปรก แต่สิ่งที่ไม่รอเรียกเอาต้องมาพูดเอกจ่อไปที่เจ้า สกปรกเลย
อืม
ยังไม่ถึงหน้านี้ใช่ปะ
อืมจบละนี่ไงถึงละ
เนี่ยบ้านแข็งแรง จากแม่
อืม
เย่ดีใจที่จุด007เย
อืม่ จบยัง
จบแล้ว
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วเก่งมาก